หน้าอ๋อหน้ากระดาษ
โอเค วิธีการก็คือ เดี๋ยวพี่นุ้ยจะพูดคำว่า Butter Bear ถ้าเป็นคำว่า bear
อาอยู่บนหัว
โอเค ดื้อทุกตัวเลยผมน้องเนย โอเค วิธีการคือพี่นุ้ยและน้องเนยนะครับ เราจะพูดว่า Butter Bear คำว่า bear ปุ๊บน้องเนยจะหันหลังกลับมาหาทุกคน ทุกคนจะต้องหยุดทำอะไรก็แล้วแต่ทุกคนต้องหยุด พี่ริวตื่นเต้น พี่ริวตื่นเต้นมาก
เปล่าครับเปล่าครับ
ทำไมฮะทำไมฮะ
ไปต่อเลยครับไปต่อเลยครับครับ
ไปต่อนะ หยุดระหว่างหยุดน้องเนยจะเข้าไปสำรวจฮะว่าพี่ๆทุกคนพร้อมขนาดไหน ห้ามขยับเด็ดขาด ใครขยับตกรอบ แต่ใครมาถึงตัวน้องเนยได้เร็วที่สุด คนนั้นจะได้รับรางวัลเป็นอ้อมกอดอันอบอุ่นของน้องเนยฮะ ทุกคนก็อยากได้อ้อมกอดนี้ใช่ไหมครับ
ใช
ใช่่ น้องเนยพร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ
เอามากเอามาก
พร้อมแล้วนะพร้อมแล้วนะโอเค งั้นเรามาเริ่มกันดีกว่าไหมครับ มาเริ่มเลย พร้อมแล้ว วันนี้ก็เก่งแน่นเชียวนะครับน้องเนย
ไม่หลุดแล้วไม่หลุดแล้ว
วันนี้ก็เก่งไม่หลุดแล้วไม่หลุดแล้ว
ไม่หลุดแล้ว
โอเค ถ้าพร้อมแล้วพี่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 ๆพร้อมไหม พร้อมนะ
พร้อมครับครับ
ถ้าพร้อมแล้ว Butter Bear ยากมาก มีคนมีคนมีท่ายากน้องเนยไปเลยฮะ ไปไปดูกันครับ มีคนได้ท่ายากครับ เริ่มจากพี่เนเน่ก่อน พี่เนเน่ถือว่ามีการประคองตัวเองด้วยการจับขอบเวทีไว้ได้
ท่ายาก
ถือว่าเป็นการ สุดยอดผ่านน้องเนยให้ผ่านครับ น้องเนยให้ผ่านครับ โอเค ไปต่อครับ พี่เทพ พี่เทพไมรอนก็นิ่งมากๆกับพี่ริวสองคน จับประคองกันสองคนโอ้ใกล้มากใกล้มากใกล้มาก ผ่านครับ ที่ผ่านเนี่ยไม่ใช่นิ่งนะ ที่ผ่านคือเข้าไปใกล้มาก พี่ริว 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 พี่ริวก็ผ่านครับ ผ่านครับ เออ อันนี้ อันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่านะครับน้องเนย เดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่า เราไปดูทางโน้นก่อนครับน้องเนย พี่เก่ง พี่เก่งเป็นไงบ้าง ดูพี่เก่งหน่อยครับ ไอ้ พี่เก่งก็นิ่งเหลือเกิน ผ่านครับ ผ่าน ผ่านครับ พี่น้ำปิงล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง พี่น้ำปิง พี่น้ำปิงยิ้มสดใสมาก ผ่านไหมนะผ่านไหมนะ ผ่านไหมนะ ผ่านผ่านครับพี่บูล่ะพี่บู พี่บูอยู่ตรงนี้พี่บูอยู่ตรงนี้ข้างหลังครับข้างหลังข้างหลังตรงนี้ครับตรงนี้นี่พี่บูอยู่นี่อ่าพี่บู พี่บูยังไงดี ใกล้มากดูพี่บูใกล้มาก พี่บูนิ่งมาก นิ่งมากอ่ายังไงดี ผ่านครับอ่าอ่าน้องเนยเดี๋ยวเราลองไปหาคนดูทางนู้นกันก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูพี่ดู
ทักทายทักทายพี่ๆตรงนี้ก่อนเนาะนะครับมัมหมีพ่อหมีน้องเนยมาหาแล้วครับ ครับอ๋อทางนู้นก็อยากเจอน้องเนยใกล้ๆอ๋อไปทางนู้นก่อนไปทางนู้นก่อน มามีพ่อหมีน้องเนยมาหาแล้วครับ เอ้าตายแล้วยังเหลืออีกคนนึงเหรอเนี่ย ยังเหลือเหรอเนี่ย ส่งเสียงหน่อยแล้ว น้องเอาเลยไหมจะเช็คเลยไหมคนที่เหลือตรงนี้ดีไหมครับพี่เจเจ พี่เจอ๋อเหลือพี่เจเจ ไม่ทันได้สังเกตเลย เอ๊ะพี่เจเจเขาทำท่าอะไรนะ น้องเนยจะให้ผ่านไหมนะ น้องเนยจะให้ผ่านดีไหมนะ ผ่านไหมคะน้องเนยผ่านครับ ตบมือให้หน่อยครับตอนนี้ทุกคนผ่านครับ น้องเนย เราจะกลับมาที่จุดเริ่มต้นใหม่นะครับ